ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับขอบพระคุณมากๆครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อย
ครับ
ครับ
และนี่เป็นช่วงสอนทำอาหารที่จะสอนให้ทำในวันนี้ผมเชื่อว่าท่านอยู่บ้านก็ทำเองไม่ได้
โอ้โห
แต่เรียกว่าเป็นการแนะนำแล้วกันว่าเกิดอยากจะไปกินอะไรที่มันอร่อยอร่อยแล้วมันแตกต่างแล้วมันก็เป็นเจ้าซึ่งมี
ครับ
นานๆกินทีนะฮะหนูว่า
ใช่ โอ้แต่ผมกินทุกวันเลย
อ๋อเหรอฮะ
ผมอยู่
เมนูเนี้ยเหรอครับ
เรื่องขาเขอนี่ผมกินไม่มีเลิกไม่มีลา
ขาห่านนะไม่ใช่ขาเมียนะ
ขาไม่กินข้าวอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นี่นะครับ
อ้าวถ้างั้นผมก็ได้กินเป็นเพื่อนอาทุกวันเหมือนกันนะครับ
ทุกวันนะทุกวันนะแต่ว่าวันนี้จริงๆเนี่ยนี่คือความเก่าแก่นี่คือตำนาน
ครับ
คืออันอันเหลา
อันอันเหลา
อยู่มากว่าสี่สิบปีแล้วนะท่านผู้ชมครับและอันอันเหลาเนี่ยถ้าอาหารไม่ต้องพูดนะเชื่อถือได้
ครับ
ครับ
ถ้าไปสุขุมวิทแถวนั้นนะสุขุมวิทยี่สิบ
ยี่สิบหกเขาอยู่สุขุมวิทยี่สิบหก
ยี่สิบหก นะโอ้โหท่านมั่นใจได้ที่นี่ไม่มีคำว่าผิดหวังแต่วันนี้ก็จะมาทำให้ดูว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นมาใหม่สำหรับเขาแล้วไม่มีที่ไหนด้วยนั่นก็คือขาห่านอบวุ้นเส้นแต่เป็นวุ้นเส้นที่เป็นคริสตัลแบนเป็นคริสตัลนะฮะวุ้นเส้นคริสตัลแบนไม่มีที่ไหนมีฮะนี่ที่นี่ที่แรกขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณรุ่งนภาจงสุจิพันธ์จากอันอันเหลาครับ
ครับ ครับ
ลุงครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ครับคุณลุงครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณมากที่ให้เกียรติกับรายการของเราอีกครั้งหนึ่งต้องเรียก
สวัสดีครับ
ค่ะ
ว่าอย่างนั้นเลยนะครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยอันอันเหลาเนี่ยมันสี่สิบปีนะทำเป็นเล่นไป
ใช่ค่ะ
สี่สิบปีเป็นประหยัดความเขาเรียกเป็นเป็นเป็นตำนานเลย
สี่สิบปีแล้วค่ะ ตำนานแล้วค่ะตำนาน
ตำนาน อ่า
จริงๆเราขายอะไรบ้างที่อันอันเหลา
เอาว่าเป็ดปักกิ่งมาเลยอ่ะที่เนี่ย
อ้อ <chuckles>
อ่า
ค่ะ เราจะมีเป็ดปักกิ่งนะคะ
ครับ
อืม
ซึ่งในราคาณปัจจุบันเนี่ย เนื่องจากเกิดปัญหาหลายอย่างในเรื่องของต้นทุนอาหารสัตว์นะคะ
ใช่
ราคาเป็ดปักกิ่งเดิมที่เรามาออกที่นี่ตอนนั้นรู้สึก สามร้อยห้าสิบ
เออ
ปัจจุบันนี้ขึ้นไปได้ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า แล้วในขณะที่เอ่อเป็ดทั่วไปเนี่ยต้นทุนขึ้นไปสูงมากนะแต่เรายังคงคืนกำไรให้กับลูกค้าอยู่
ใช่ หมายความว่าเป็ดปักกิ่งถ้าเราไปกินที่อันอันเหลาหนึ่งตัวนี่ไม่ถึงห้าร้อยบาท
นะคะ ไม่ถึงค่ะรวม
ฮะ
เฮ้ย
รวมทำเนื้ออีกหนึ่งอย่างนะคะคุณโก๊ะตี๋
ใช่
รวมเนื้อ
คุณอ้อ
รวมเนื้อไปทำอาหารให้อีกหนึ่งอย่าง
ใช่ ใช่
ใช่ค่ะ อีกหนึ่งอย่างนะคะ
ฮะ ท่านหากินที่ไหนล่ะ
สี่เก้าเก้า
สี่เก้าเก้าอ่ะและนี่คือแบบเหลาจริงๆนะเพราะนี่คืออันอันเหลานะจริงๆ
ใช่
ค่ะ
แล้วตอนนี้คุณนุ่งครับเมนูทั้งหมดที่ร้านนี่มีทั้งหมดกี่ประมาณกี่เมนู
อ๋อ เยอะค่ะ
เป็นร้อย
เท่าไหร่อ่ะประมาณจำได้ไหม
เกือบประมาณสักเกือบเกือบร้อยแล้วค่ะ
อ่า
อืม
นะคะ แต่เราก็มีตัวเด่นอยู่หลายตัวนะคะ
อ่ะเช่นเช่นเช่น
ใช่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 
อาหารนี่นะเต้าหู้ผัดเนื้อปลาก็เคยออก
นี่
อันนี้
นี่
นี่
เป็นอาหารสุขภาพนะคะ
อืม
นะคะ อาหารสุขภาพนะ
เต้าหู้ผัดเนื้อ
ผัดเนื้อ
เนื้อปลา
ปลา
อันนี้แหละครับ
ค่ะ
อันนั้น
อันนั้นคือคอหยกค่ะหมูสาม
ข้าวหยก
เขาหยก
ชั้นอบอบหัวช้อยนะคะทานกับหมั่น
นะ แล้วก็แน่นอนที่คุณชอบ
ใช
โถ
มัน
่
นะคะ
โถที่คุณชอบมาแต่วันนี้เมนูที่ เกิดใหม่เลยเรียกว่าเกิดใหม่
เกิดใหม่เลยค่ะ
เพราะว่าจริงๆขาห่านอบวุ้นเส้นเคยมีอยู่แล้ว
ครับ
อ่า
ขาห่านอบหมี่มีอยู่แล้วแต่นี่มันเป็นขาห่านอบวุ้นเส้นคริสตัลแบน
มี
เป็นเส้นแบน
ค่ะ
เป็นเส้นแบนเป็นเส้น
เส้นแบนค่ะ
ใช่
แบนลองมาทำดูแล้วผลปรากฏว่าเฮ้ยมันอร่อยมันใช้ได้
ใช่เลยค่ะ
ก็เลยมานำเสนอกันใช่
แล้วนี่
ใช่ค่ะ
ไหมคุณอ๋อ
ใช่
ร้อนๆเลย
นั่นฮะรูปร่างหน้าตาเป็นงั้นดูก่อนให้ดูก่อนให้ดูก่อนนี่
ให้ดูอันนี้ก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาจะวางนี้ให้ดูนี่นี่มันเป็นเส้นแบนๆเงี้ยคุณผู้ชมเห็นไหม
นี่ นี่ แล้วมันเป็นวุ้นเส้นนะครับ
ค่ะ
เออ
ไม่ใช่เส้นเล็กนะครับอย่านึกว่าเดี๋ยวน้ำตกเส้นเล็กอะไรเงี้ย
มันแบนมันหนานะ มันหนานะเนี่ยนี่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 
อืม
ค่ะ
ให้ดูให้ดูให้ดู
ตัว
ฮะ
ตัวนี้นะคะวัตถุดิบในการทำก็ทำจากพืชตระกูลถั่ว
ฮะ อ่า อืม
ตระกูลถั่วเหมือนกับวุ้นเส้นนะคะแต่ texture มันเนี่ยจะใหญ่กว่าเวลา
อืม
อ๋อ
มาอบกับขาห่าน
อืม
มันจะไม่เละนะคะโดย
อืม
อ๋อ
เฉพาะในช่วงก่อนเสิร์ฟขาห่านนี่เราจะต้องไปตั้งไฟอีกประมาณสิบนาทีแล้วก็ให้เส้นเนี่ย absorb ไอ้น้ำสต๊อกที่อยู่ในหม้อ
ดูดเข้าไป
อ่า
ดูดเข้าไปเวลาทานเส้นจะอร่อยมากนะคะแล้วไม่เละและเหนียวนุ่มค่ะเพราะ
อ๋อมันจะไม่เละ
เรามาดู
ฉะนั้น ค่ะ
เรามาดูพร้อมๆกันเลยว่าเขาทำอย่างไรขาห่านอบวุ้นเส้นคริสตัลแบนของอันอันเหลาครับ
ค่ะ
นี่ครับนี่ฮะสุขุมวิทยี่สิบหกนะท่านผู้ชม
บึมบึม
ใช่ครับ
ไปก็เห็นอย่างนี้เลยครับบึ้มบึ้มอย่างนี้ฮะนี่ฮะอันอันเหลาของจริงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นี่
ค่ะแล้ว
เริ่มต้นจาก
การที่เราต้องมาขึ้นสีของขาห่านนะคะ
ครับ
ก็จะมีน้ำใส่ซีอิ๊วหวานนะคะ
นี่ครับ
คนลงไปนะคะแล้วก็ซีอิ๊วดำนะคะ
ครับ
คนให้เข้าที่เข้าเข้ากัน
แล้วเราก็เอาไปต้มใช่ไหมฮะ
นะคะ ห่านเดี๋ยวก่อนนะคะเอาขาห่านไปล้างทำความสะอาดแล้วก็
แล้วตัดเล็บทิ้ง
ใช่เลยค่ะแช่ในน้ำที่เมื่อกี้ทิ้งไว้ประมาณสองถึงสาม
เอาแช่เฉยๆ
นาที
แช่แค่สองสามนาที
แช่ทั้งให้มันแอบสอบให้มีสีนิดหน่อยค่ะนะคะจากนั้นก็นำไปทอดในน้ำมันที่ไฟร้อนฉ่าแค่ทอดให้หนังตึงนะคะ
อ๋อเหรอ อ่าฮะ
เราจะไม่ทอดนานค่ะพักไว้นะคะ
ครับ อ๋อทอดให้หนังมันตึง
พักไว้จากนั้นเราก็จะเตรียมน้ำสต๊อกสำหรับตุ๋น
อ่ะ
ขาห่านเคี่ยวขาห่านนะคะ
คือน้ำซุปไก่นี่เองสต๊อกไก่
ใช่ค่ะ แล้วก็เอาน้ำสต๊อกไก่สักกระบวยนึงแล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปคน
อ่า
นะคะคนแล้วใส่เกลือนิดนึงนะคะคนไปเรื่อยๆให้นะให้เข้ากันนะคะ
ครับผม
จากนั้นก็ใส่ซีอิ๊วหวานซีอิ๊วดำสองตัวนี้ขาดไม่ได้เลยค่ะ
ครับ ครับทั้งซีอิ๊วหวานและซีอิ๊วดำปริมาณพอๆกันนี่นะครับนี่
ค่ะ ใช่ค่ะ นะคะ
ครับ
แล้วก็คนไปเรื่อยๆแล้วเราก็จะมาเตรียมสมุนไพรสำหรับการใส่เข้าไปต้มด้วยก็มีเม็ดกระวาน
ขาดไม่ได้
ค่ะใส่เข้าไปในผ้าขาวบางนะคะอบเชยค่ะ
กระวานอบเชย
ค่ะแล้วก็รากผักชี
ครับ
นะก่อนใส่ต้องทุบนิดนึงเปาะเข้าไปหน่อยแล้วโป๊ยกั๊กนะคะ
ผ่า ครับ
นะคะใส่เข้าไปรวมกันจากนั้นเราก็มัดค่ะมัดให้แน่นๆ
ครับผม
ค่ะนำใส่ในน้ำที่เมื่อกี้เราเตรียมไว้
ครับ
น้ำขาห่านที่ทอดแล้วใส่ลงไปตุ๋น ตุ๋นเคี่ยวอบประมาณสามชั่วโมง สองถึงสาม ชั่วโมง
อ๋อ
และเราก็จะนำมาอบในกระทะเพื่อทานนะคะใส่มันหมูลงไปหอมแดงนะคะหอมแดงสับขิงสับนะคะ
ครับ โอ้โห
แล้วก็กระเทียมสับนะคะ
ครับ
ค่ะคั่วเห็นไหมไม่ติดกระทะเพราะมีมันหมูรองไว้ใส่สามชั้นเข้าไปด้วยผักชีนะคะคนลงไปแล้วที่สำคัญคือน้ำที่ต้มนี่แหละค่ะน้ำที่ต้มเป็นพะโล้นะคะใส่เข้าไปในกระทะประมาณ
อ่าอ่า ฮะ
สองกระบวยนะคะแล้วเอาขาห่านลงไปเคี่ยวนะคะ
อ๋อ
เคี่ยวอบในกระทะแทนที่จะอบในหม้อบางครั้งน้ำมันล้นออกมานะคะ
อ๋อ
เคี่ยวคนไปคนมาประมาณสิบนาทีแล้วถึงจะใส่วุ้นเส้นเส้นวุ้นเส้นคริสตัลนี้ลงไปนะคะสังเกตดูจะไม่มีการใส่รสชาติอะไรเพิ่มเติมแล้วนะคะ
ครับ ครับครับ
แล้วใส่เห็ดหอมนะคะใส่เห็ดหอมใส่ต้นหอมลงไปนะคะคั่วจนกระทั่งน้ำงวดแห้งอย่างนี้
ครับ ครับ
จากนั้นก็นำใส่หม้อเหล็กนะคะใส่หม้อเหล็กแล้วก็ใส่เตาฟู่อบให้ร้อนอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ถึงจะเสิร์ฟได้ค่ะ
ครับ โอ้โห
โอ้
กว่าจะได้กินท่านผู้ชมครับขาห่านอบวุ้นเส้นคริสตัลแบนครับ
โอ้
โอ้โหท่านผู้ชมฮะเราไม่มีความรู้เราก็จะไม่รู้เลยว่ากว่าจะได้กินมัน
แต่คุณ เออมันยากมากเลยอะทุกทีเรามากินแล้วก็เอ๊ะแล้วก็ติเลยหรือชมเลยอย่างเงี้ยแต่แบบโอ้
ใช่
ใช่
โหกว่าจะได้กิน
คือไอ้ตรงเอาไปทอดให้หนังตึงนี่ก็ตื่นเต้นแล้วนะสำหรับเรานะฮ
ครับ
ฮะ
ะจริงๆเพราะถ้าเราทอดไม่เป็นก็คงคนละเรื่องนะฮะมันอาจจะสุกเกินไป
คือขอขอพูดตรงนี้นิดนึงนะคะ
ได้เลยครับ
เมนูขาห่านอบหม้อดินเนี่ยปกตินะคะเราก็เอ่อทำโดยคนคนคนอะไรนะคนแต้จิ๋วแล้วทีนี้พอพอทำไปทำมาเนี่ยเชฟที่ทำอาหารเมนูนี้ได้
อ่า
อายุ ที่ทำอยู่นะคะไม่เท่าไหร่ไม่กี่สิบไม่กี่สิบปีก็จะครบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นคุณดูการใช้เครื่องตวงวัดเขาก็ยังเป็นถ้วย
ฮะ อุ้ย ใช่ใช่
ต้องเป็นกุ๊กรุ่นเก่าๆจริงๆถึงจะทำเมนูนี้ได้ดี
โอ้ดูเส้นดิ
นะคะ นะคะแล้วก็
อ่ะคลุกเอาข้างล่าง
อร่อยจริงๆครับ
นะคะเส้นจะเหนียวนึบเลยใช่ไหมคะ
อืมอืม
คือให้ดู feeling เส้นนี้ก่อนนะคุณ
ไม่เคยไม่เคยนึกว่าเส้นนี้มันจะอร่อยขนาดนี้ไม่เคยนึกจริงๆนะฮะ
เออ
ค่ะ
แล้ว
โอ้โหมันดูดซอสอยู่ในนี้หมดเลย
เดี๋ยวนี้ทำไมต้อง ปกติขาห่านจะอบด้วยบะหมี่แต่ว่าทำไมเราคิดเมนูนี้ให้มาเป็นทางเลือกให้กับลูกค้าเพราะว่าเดี๋ยวนี้คนรุ่นใหม่ไม่กินเส้น
อืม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  อืม โอ้โห อ๋อไม่กินเส้นฮะอ่าใช่ใช่
กลัว กลัวอ้วน นะคะอันนี้เส้นนี้เป็นเส้นวุ้นเส้นเหมือนกัน
ฮะ
จะ
เส้นมันแบบ
มันเหลือเชื่อเลยอ่ะ
คุณผู้ชม ต้องไปลองเลยเมนูนี้คุณผู้ชมต้องไปลองเพราะว่า
คือ
feeling
พี่ลุง
อือหือ
feeling เส้นมันจะกรึบหนึบ
เออมันจะกรึบๆมันจะกรึบๆแบบ
แล้วซอสทั้งหมดที่ทำมาทั้งหมดมันอยู่ในเส้นหมดเลยนะเกือบหมดเลย
ใช่เลยค่ะ
และเนี่ยขาห่านมันมีไซส์ที่ใหญ่กว่าปกติพี่ใช้ขาห่านจากไหน
อาหารนี่เป็นขาห่านเนี่ยคุณเห็นไหมคอลลาเจนมันจะเยอะมากเลยนะมันหนานุ่มใช่ไหมคะมันร่อนหมดเลยค่ะนะคะเห็นไหมคะ
โอ้ เห็นครับ
เห็นไหมคะ
แล้วมันตอนนี้มันเห็นยากมันอยู่ในปากอะครับ
อันนี้พี่ลุงเขาใช้ขาห่านจากโปแลนด์นะคุณผู้ชมคือโปแลนด์เนี่ยจะเป็นตลาดสัตว์ปีกที่ใหญ่ที่สุดในโลกเขาพยายามพยุงไว้เพราะฉะนั้นเนี่ยวัตถุดิบที่มันมาจากที่เนี่ยมันก็จะแบบบึ้มบั้มแบบเนี้ยมันขาห่านมันจะไม่ได้เล็กมันยังมีส่วนเนื้อออกมาอีก
ค่ะ
นี่นี่
นิดๆ
ดูนี่นะครับ ดูความที่มันนุ่มเห็นป่ะ
ใช่นี่ฮะ
นี่ฮะ
ร่อนหมดเลยอ่ะ
นี่มันร่อนออกมาอย่างนี้เลยฮะนี่ มันร่อนออกมาจริงๆนะท่านผู้ชมขาห่านเนี่ยดูดิดูดิ แล้วผมไม่เคยคิดเลยว่าไอ้เส้นวุ้นเส้นคริสตัลมันจะอร่อยขนาดนี้
จริง
feeling ดีมากเลยนะ
นี่มันจะ
ค่ะดีกับวุ้นเส้นธรรมดาเยอะเลยค่ะ
คือ
คนละ
จะเป็นวิวัฒนาการใหม่ของการทำไอ้ขาห่าน
จริงจริง
อบวุ้นเส้นเลยนะฮะเพราะว่านี่มันวุ้นเส้นแบนนะ
ใช่ฮะ
มันไม่แฉะ
ใช่ค่ะ
ไม่แฉะเลยอ่ะ
อืม
แห้ง
คุณผู้ชมปกติเดี๋ยวเวลาหนูกินพวกกุ้งอบวุ้นเส้นหรือกินอะไรวุ้นเส้นเนี่ยอะไรที่มันขาดไม่ได้คือน้ำจิ้มซีฟู้ดอย่างที่อย่างที่เจ๊เขาเตรียมมาให้
เออแต่อันนี้
แต่หนูบอกเลยว่าอันนี้ไม่ต้อง
ไม่จำเป็นเลยครับ นี่ดูขาห่านเลยครับ
อันอันทำรสชาติดีมากเลยไม่จิ้มอะไรเลยอ่ะหืม
นี่ ในในหม้อหนึ่งใส่ให้กี่ขาครับเนี่ย
อ๋อแล้วแต่ลูกค้าสั่งค่ะเราขายเป็นหม้อขายเป็นขาเลยค่ะ
อ๋อนี่ใช่ไหม อืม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 
ไม่อย่างนั้นบางคนมาตามจำนวนคนค่ะ
อ๋อใช่ใช่ใช่
อ๋อ
นะคะ
ใช่ใช่ใช่เออดีดีดี
ฮะ
คุณผู้ชม
อืม
อืม
สุขุมวิทยี่สิบหก ไปเถอะคุณผู้ชมแล้วลองไปอันอันเหลานะฮะ
อืม
กว่าสี่สิบปีที่ที่อันอันเหลานะครับทรงคุณค่าแล้วก็ อยู่กับคนไทยมาเมนูนี้นะครับขาอ่านขาห่านอบวุ้นเส้นคริสตัลแบน หนูรับรองว่าคุณจะไม่เคยกินเมนูนี้ เส้นแบบนี้นะฮะรู้สึก feeling มันดีมากครับผมเมนูนี้รับไปเลยครับสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็ม
โอ้โหยินดีกับพี่ลุงยินดีกับอันอันเหลาพี่คือมันเจ๋งจริงนะมัน
เจ๋งมาก
มันไม่แฉะมัน มันทำให้เวลาเรากินแล้วเรารู้สึกว่ากำลังดีเลยอ่ะ
เส้นมันแบบ ปกติหนูจะไม่
มันเจ๋งมากและที่เจ๋ง
ปกติจะไม่กินเส้นนะ
ใช่และที่เจ๋งมากไปกว่านั้นนะครับพอกินเสร็จเรียบร้อยมากินในนี่ต่อฮะ
อันนี้พายสับปะรด
ค่ะ
โอ้โหท่านผู้ชมนี่
พายสับปะรดไต้หวันค่ะเป็นขนม homemade จากที่ร้านนะคะคนที่ทำเป็นเอ่อสะใภ้ไต้หวันค่ะก็เป็นหลานนะคะแล้วก็คัดสรรใช้วัตถุดิบระดับของดีทั้งนั้นเลยค่ะนะคะไส้สับปะรดใส่ให้เยอะแล้วไม่หวานค่ะเป็นของฝากที่ดีเลยค่ะก็เลยอยากจะนำเสนอให้ทางเอ่อครัวคุณให้คุณต๋อยได้ชิมนะคะ
นี่ อืม อร่อยมากครับ คือ เป็นของฝากที่ดีช่วยกรุณามาฝากสัก เล็กเล็กน้อยได้ไหมครับเล็กน้อยนิดหน่อยนะครับได้
เจ็ดสิบกล่อง แล้วเท่าไหร่
ไม่ไม่ต้อง
ไหมฮะ
เท่าไหร่ฮะ
นิดค่ะเดี๋ยวมาเลยค่ะ
ครับครับหมื่นอันขอหมื่นอันก็พอครับ
โอ้เยอะไปครับอันนั้นมันไม่นิดหน่อย
นี่คืออันอันเหลา นี่คือความเก่าแก่แต่นี่คืองานใหม่ เป็นงานที่ภูมิใจนำเสนอ
อร่อย
วันนี้ขอบคุณคุณรุ่งนภาหรือคุณรุ่งขอบคุณอันอันเหลาขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมรายการมาโดยตลอดอร่อยไม่อร่อยลองดูสิครับยังไม่มีใครหยุดเลย
ครับ
เรามาชิมอาหารแต่อันนี้มันไม่ได้ชิมแล้วมันกลายเป็นเรามากินอาหาร
มันเลยไปแล้ว
หวังว่าท่านผู้ชมจะได้รับความอร่อยแบบนี้บ้างสุขุมวิทยี่สิบหกนะครับเวลาหมดแล้วลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ อร่อยแถวนี้ของเราจะไปกันที่สุคนท
สุคนทสวัสดิ์
พระสวัสดิ์ตอนนี้เป็นภูมิใจมากนะหมูกระทะที่อายุยืนยาวมาถึงยี่สิบหกปี
สวัสดิ์ เหรอ เด็ดไหมเนี่ย
เจ๋งไหมล่ะสดสด
หรืออาร์เจนตินาคุณต้องพูดภาษาสเปนด้วยนะครับกับเขา
เฟรสโกเฟรสเกเด
ไม่ต้องก็ได้ทุเรศทุเรศสิสปาเกตตี้ซอสหม่าล่ากุ้งแม่น้ำเผาชีสครับ
อ๋อไม่ต้อง
คุณผู้ชมอยากให้ไปลองถ้าใครเป็นคนชอบหม่าล่าหนูว่าน่าจะถูกใจ
เออใช่อันนี้จานเดียวนี่หลายประเทศมากเลยนะฮะ
เมนูนี้อร่อยจริงๆ
ผมถามนิดนึงสมมุติผมเอาเรือจากที่บ้านไปจอดที่
คุณไม่มีเรือไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่มีเรือ